กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้น แพรวพราวฟาดเดือดกลางไลฟ์สดอ่าในส่วนของเรื่องดังกล่าวก็เป็นประเด็นดราม่าจนได้พี่น้อง ล่าสุดทางเพจอีเซียม แอล วี หก เพิ่นกะได้ในส่วนของลงโพสต์ดังกล่าว แล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่ทางแพรวพราวได้พูดแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้รักหรือเขาไม่ได้ยินดีกับเรา ถ้าเราไปใส่ใจเรื่องพวกนั้น มันก็เสียเวลา เปล่าประโยชน์เพิ่นว่าแบบนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าแพรวก็เลยคิดว่าเป็นเสียงหมาเห่าข้างทางว่าซั่นว่า คิดว่าเป็นลูกหมาลูกแมวเห่าข้างทาง ข้างถนน ไม่ใส่ใจก็แค่นั้นแหละ คิดซะว่ามันเป็นขยะข้างถนน ถ้าเราหยิบขึ้นมา มันก็เปื้อนมือเราเปล่าๆ นั่นล่ะพี่น้องที่เพิ่นได้เว้าในส่วนของไลฟ์สดเนาะฟาดเดือดถึงเรื่องดังกล่าว ทางคอมเมนต์ ทางเพจที่เพิ่นได้เอามาลงกะมีวิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันที ทางเพจอีเซียมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะโพสต์ว่าเพราะปากส้นตีนแบบนี้ไง ชาวเน็ตค่อนประเทศถึงได้ตามสาปไม่หยุด เหลือเชื่อจริงๆ เป็นคนแรกที่เพิ่งเคยเห็น คนเกลียดคนสาปนานเป็นสองปี พยายามจะสงสารเห็นใจแล้ว แต่แพ้เสียงในหัวจริงๆค่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เลยมีในส่วนของทางชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์เดือดถึงเรื่องนี้ทันที บ้างก็ว่ามองคนอื่นเป็นหมาเป็นแมวเป็นขยะ แล้วตัวคนพูดเป็นอะไร เอาอีหยังมาวัดเจ้าของว่าอยู่เหนือคนอื่นว่าซั่นว่าพี่น้อง หรือเป็นแค่อีโก้ที่หลงตัวเอง ตลกสิ้นดีปาด คอมเมนต์ทางชาวเน็ตที่เขามาคอมเมนต์นะพี่น้องเพิ่นบอกว่าในส่วนของที่ทางแพรวพราวนี่ไปเปรียบคนอื่นเป็นหมาเป็นแมว แล้วเจ้าของล่ะเอามาตรฐานใดมาวัดตัวเองเจ้าของอยู่เหนือคนอื่นขนาดนั้นเลยตีประมาณนี้พี่น้อง ในส่วนของทางคอมเมนต์ท่านอื่นเนาะพี่น้องเนาะก็บอกว่านี่ขนาดไม่ใส่ใจนะสาว แต่พูดไม่หยุดเลย ถ้าไม่ใส่ใจจริงจะไม่พูด แล้วอีกอย่างอย่ามาหาด่าในไลฟ์คนจริงเขาถามต่อหน้าไปเลยปาดพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าแวบหนึ่งเกือบสงสารนางอยู่ แต่เจอปากนางแล้ว แพ้เสียงในหัวเลยค่ะบ่แปลกคนสั่งเบิดบ้านแม่บาดทีนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่าก็ปากซะอย่างนี้ คนถึงได้เกียรติไม่เคยปล่อยผ่านเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ปากเก่งเหมือนตอนด่าแม่เขาในไลฟ์เลยนะ เจอตัวจริงด่าต่อหน้า มาบ่กล้าฮอดไปมอง ดูทรงทำเป็นเว้าให้เจ้าของดูดี ในใจแต่ร้อนรุ่มว่าซั่นว่าพี่น้องแหมหลายคนหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะมีการสาปมีการวิจารณ์ในส่วนของทางแพรวพราวว่าปากร้ายแทนที่จะปล่อยผ่าน แต่ทำไมไม่คิดก่อนจะพูด ตัวเองเป็นคนสาธารณะ พูดออกในไลฟ์สดด้วย เขากะสิมองเจ้าของบ่ดีคักกว่าเก่าแทนที่สิเอาไปปรับปรุงแนวใดเขาเว้าให้ อันนี้อะไรทำมาเป็นปากเก่ง มันสิเจริญขึ้นได้จั่งใดแหมบาดทีนี้พี่น้องคอมเมนต์เดือดกันเลยทีเดียว บางคอมเมนต์ก็บอกว่า สายตานางเศร้ามาก เหมือนคนมีทุกข์ในใจ แต่บอกใครไม่ได้ กลัวคนเขาสมน้ำหน้า เธอจะเอาคนที่หล่อและเอาใจเธอแค่นี้ไม่ได้นะ มันต้องเก่งกว่าเธอ เลี้ยงเธอได้นะ แพรวพราวปาดพี่น้อง และพี่น้องคอมเมนต์อื่นๆเนาะพี่น้องเนาะกะเว้าถึงในส่วนของเรื่องนี้ว่าเป็นหยังคือบ่สำนึก แทนที่สิเอาไปปรับปรุงแก้ไข แทนที่สิเอามาน้อมรับ แล้วกะปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น แต่กลับปากแจ๋วใส่ เอฟ ซี คนที่ตักเตือน ดังได้ก็ดับได้เด้อนางแม่บัดทีนี้พี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์บางท่านก็บอกว่ากลับไปว่าให้เขาเนาะเขาก็บ่แม่นพระอิฐพระปูน ไปด่าไปแซะเขาเขาก็ต้องด่ากลับเป็นธรรมดาพ่อเขาด่ากลับพากันกับมาว่าเขานิสัยบ่ดีว่าซั่นว่าพี่น้อง เวลาเขาด่ากลับทำเป็นรับไม่ได้ว่าซั่นว่าแม่ฟาดกันเดือดพี่น้องในส่วนของทาง เอฟ ซี แพรวพราวก็ไม่เห็นด้วยเช่นกันว่าในส่วนของคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดให้แพรวพราวนั้น มันสมควรบ่ตอนที่เขาบ่เว้าหรือว่าตอนที่เขาอยู่เงียบๆพากันกะว่าให้เขาแต่พอเขาพูดขึ้นมาหน่อย ก็ทำเป็นดราม่าแม่บาดทีนี้พี่น้อง ในส่วนของเรื่องนี้พี่น้องคิดเห็นยังไงกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า